ก่อนการรับชมคลิปนะครับหรือว่าไลฟ์ของเราอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับต้อง พัทนีย์ได้ในทุกช่องทางนะครับมาติดตามกันครับและเรามาอัปเดตข่าวสารวงการวอลเลย์บอลไปด้วยกันพร้อมๆกันในช่องทางของต้อง พัทนีย์ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีแฟนๆวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากเชียร์กันแบบสุดใจจริงๆเสียดายจริงๆนะครับในการเล่นกับทางด้านของญี่ปุ่นนะครับ เรามีโอกาสปิดเซตในทุกๆเซตเลยครับแต่ว่าสุดท้ายเราไม่สามารถจะทำได้แล้วก็เราก็พ่ายเข้าไป0-3แต่ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนยังคงให้กำลังใจยังคงเชียร์น้องๆอยู่นะครับแล้วเรายังมีอีกหนึ่งการแข่งขันในปลายปีนี้ที่สำคัญก็คือซีเกมนะครับแต่ต้องบอกว่าในเรื่องความพร้อมอาจจะไม่ได้มาทุกคนซึ่งอาจจะผมจะมาไล่เลียงหลังเกมเบื้องต้นแบบไม่ต้องยาวมากนะครับฝากไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับต้อง พัทนีย์ด้วยนะครับในทุกๆช่องทางเลยนะครับก็อยากจะเจอกับเพื่อนๆบ่อยๆก็จะพยายามมาทำคอนเทนต์พูดคุยกันเรื่อยๆนอกจากทีมชาติไทยแล้ววงการวอลเลย์บอลนานาชาติเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมไปติดตามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่าอยากจะให้ไปติดตามตรงไหนอย่างไรบอกกันได้เลยนะเดี๋ยวไปติดตามกันให้นะครับส่วนในเรื่องของช่วงพักซีซั่นเนี่ยผมอาจจะมีสลับมาฟุตบอลกันบ้างก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปนะจ๊ะก็จะติดตามเรื่องราวฟุตบอลด้วยเพราะว่าผมเองก็บรรยายฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับดังนั้นก็อาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนทั้งวอลเลย์บอลและก็ฟุตบอลกันไปนะครับส่วนใครที่มีปัญหาครับเหมือนผมเลยนอนไม่เป็นเวลานะครับนอนไม่หลับนะครับก็สามารถนะครับลองเรียกว่ามาลองใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับนอนไม่หลับหลับไม่สนิทเนี่ยกับแคปซูลนะครับดิฟแคปซูลก็ลองมาติดตามกันได้นะครับก็สามารถสแกน QR code ตรงนี้เลยนะครับก็สามารถซื้อและได้ส่วนลดพิเศษนะครับนอกจากจะสนับสนุนช่องแล้วนะครับก็ท่านก็จะได้นอนหลับสนิทกันด้วยนะครับก็ฝากกันไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจแบบนี้ผมลองแล้วนอนหลับสบายมากๆเลยนะครับเอาละครับมาพูดถึงเรื่องราวของเรานะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปพูดถึงเมื่อวานนี้ครับในเกมที่เราเนี่ยเจอกับญี่ปุ่นนะครับผมบรรยายอยู่เองที่ทาง PPTV เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างนะครับจะ สุดมันในมุมผมนะตีกันแบบเหนียวจริงๆนะครับโดยเฉพาะทางด้านของฟากฝั่งญี่ปุ่นเนี่ย เขารับลูกตีของเราลูกตบของเราเนี่ยแบบเหนียวแน่นเกินอ่ะผมใช้คำว่าเหนียวแน่นเกินไปนะครับซึ่งผมเองก็แบบ ไม่รู้จะทำยังไงอย่างลูกนี้เนี่ยต้องให้ตีให้ตายแบบบุ๋มบิ๋มแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นน้อยมาก ต้องยอมรับว่านี่คือสไตล์ของญี่ปุ่นจริงๆนะครับ ซึ่งเนี่ยครับเราตีไปรับได้ ผมใช้คำว่าตรงนี้เนี่ย เราแพ้ในเรื่องของ ความเขี้ยวกับ skill ผมมองว่าเรื่องแรงเรื่องเริงอ่ะเราสู้ได้แต่ว่าด้วยความที่ผมเคยบอกมาหลายคลิปแล้วว่า ทีมสาวญี่ปุ่นเนี่ยมีเรื่องของ skill ที่เขาฝึกมาก่อนเราแน่นอนอ่ะผมกล้าพูดเลยว่าเขาจะเริ่มในเรื่องของการฝึก basic พื้นฐานต่างๆเนี่ย ก่อนเราแน่นอนนะครับมันก็เลยทำให้แบบ เราเนี่ยอาจจะขาดความละเอียดตรงนี้ไปนะครับในมุมของผมเนี่ยจริงๆถ้าเราไปดูในเรื่องของสถิตินะเพื่อนๆในเกมนี้เนี่ย เราก็จะดูได้ว่าจริงๆเนี่ยคำที่ผมพูดว่าเราไม่ได้เป็นรองมันมีอยู่จริงนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับเกมรุกเขาทำได้47แต้ม เราก็ทำได้40ดังนั้นถือว่าไม่ห่างกลายเป็นว่าเกมบล็อกเมื่อวานเราดีกว่าเขาซะด้วยซ้ำนะครับสามารถบล็อกลูกของชิมามูระได้บล็อกลูกตีของยูชิโนะซาโตะหรือว่ายูกิโกะวาดะได้นะครับแต่ในเรื่องเสิร์ฟเราเนี่ยมีความละเอียดในเรื่องเสิร์ฟน้อยไปเราเสิร์ฟเนี่ยได้ ace มาครั้งเดียวเท่านั้นนะครับส่วนญี่ปุ่นเสิร์ฟน่ากลัวมากโดยเฉพาะโยชิโนะซาโตะอันนี้ถ้าใครเพื่อนๆดูเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า เธอเป็นคน jump serve ได้แรงและพุ่งมากนะครับบวกกับมียูกิโกะวาดะมายูอิชิกาวะภาพรวมของพวกเธอเนี่ยในเรื่อง basic พื้นฐานตรงนี้ต้องยอมรับว่าดีกว่าไทยจริงๆนะครับส่วน Opponent Error ผมเคยบอกตั้งแต่ Pre-match ไปแล้วว่า ไอ้เกมนี้เนี่ยญี่ปุ่นไม่ได้ดีกว่าเราเพียงแต่เราต้องลดความผิดพลาดนะครับซึ่งเกมนี้มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นกับเราพอสมควรนะครับก็แต้มให้เขาไปถึง22แต้มในขณะที่ญี่ปุ่นเนี่ยเสียเรา20แต้มนะครับถือว่าจริงๆอ่ะเวทในเรื่องของการเล่นเมื่อวานเนี่ยเอาแบบ stat นะไม่ได้เอาใจลงไปเล่นเนี่ยผมมองว่าทีมของเราค่อนข้างจะมีความสูสีกับญี่ปุ่นมากๆนะครับแต่ว่ามันเรื่องรายละเอียดนิดเดียวอะนะครับเนี่ยดูอย่างเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของ match skill เนี่ย คือโอเคผมอาจจะบอกว่า skill ของเราอาจจะในเรื่องของการฝึกอาจจะแตกต่างกับญี่ปุ่นนะครับแต่ stat มันออกมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเปอร์เซ็นต์การขุด 90 ครั้งนะครับผมต้องบอกว่าคนหนึ่งที่หลายคนอาจจะไปทัวร์ลงใส่เธอกับน้องๆเนี่ยปิยะนุช แป้นน้อยครับคุณต้องไปดู stat ในการแข่งขันครั้งนี้นะผมบอกเลยว่าแป้นเนี่ยเป็นคนที่มีสถิติการขุดบอลแบบ สุดยอดผมใช้คำนี้เลย นะครับสถิติการขุดบอลแบบสุดยอดนะครับผมดู percentage เนี่ยในการขุดบอลนะเพื่อนๆผมนับนะตั้งแต่เกมแรกอะที่เจอกับ ฝั่งอียิปต์เนี่ยแป้นเนี่ยสามารถขุดได้นะครับ 88% เจอสวีเดน 44% เจอเนเธอร์แลนด์ 60.87% ส่วนการที่เจอกับญี่ปุ่น 45.45% ผมใช้คำว่าโอกาสการขุดและแกช่วยเนี่ยเยอะมากนะอันนี้ผมก็อาจจะออกตัวแทนน้องหน่อยว่าท่านไปว่าน้องอะไรเงี้ยจริงๆเรื่องนี้เนี่ย ปิยะนุช แป้นน้อยทำได้ดีมากนะครับ ส่วนเนี่ยดูดิก็แต้มสุดท้ายญี่ปุ่นต้องกระจายนะปกติจะไปกองอยู่มายูไปกองอยู่วาดะดังนั้นแสดงว่าเขาอะรุกเรายากนะครับแล้วก็ทำให้พวกเขาต้องใช้แผนที่หลากหลายทีนี้เนี่ยถ้าผมมาไล่เรียงกันไปเนี่ยในแต่ละเซตเนี่ยเซตแรกจริงๆเราออกสตาร์ทมาได้ดีนะเพื่อนๆนะเล่นมาเรื่อยๆไล่เรียงกันมาแต่ว่า เราจับบล็อกเขาได้โดยเฉพาะฮารุโยะชิมามุระที่เจอเราบล็อกเจอเราจับบอลไหลหลังยาวๆเนี่ยทำให้เขาต้องเปลี่ยนวิธีการรุกนะครับแล้วก็มาใช้ในเรื่องของบอลหัวเสาซึ่ง บอลหัวเสาเขาค่อนข้างจะชัวร์ไงไม่ว่าจะเป็นยูกิโกะวาดะนะครับหรือว่าจะเป็นฝั่งของโยชิโนะซาโตะซึ่งจริงๆเนี่ยผมต้องบอกว่าสองคนนี้เนี่ยซาโตะฟอร์มดีมาตลอดแต่วาดะเนี่ย ดันมาฟอร์มขึ้นกับเราผมต้องบอกคำนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนกันหลังจากผ่านไปแบบรอบแรกวาดะฟอร์มไม่ปังเลยนะ แต่ว่าพอเล่นไปเล่นมามันกลายว่าวาดะ ดันปังในเกมนี้นะครับก็เลยทำให้มันบุกเกมเราได้เนี่ยเกมบล็อกเราดีกว่าแนนทำได้ดีผมว่าแนนเป็นคนหนึ่งที่แบบบล็อกกับญี่ปุ่นเนี่ยมั่นใจเลยผมจำได้ลูกนึงอ่ะแนนไปบล็อกน่าจะบล็อกซาโตะหรือมายูมั้งบล็อกมือเดียวปาก ได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่าเกมนี้เนี่ยไม่น่ามีอะไรที่แบบจะไปว่าน้องเลยผมว่าทุกอย่างมันคือ complete ในมุมผมนะ ถ้าผมไล่เรียงในข้อดีนะครับในข้อดีคืออย่างแรกมีความตั้งใจนะครับมีความตั้งใจ อย่างที่2เกมรุกบุกได้มากขึ้นนะครับแต่ว่าอันนั้นก็ต้องยอมรับในความเหนียวของญี่ปุ่นที่ เหนียวซะเหลือเกินนะครับเหนียวซะเหลือเกินนะครับแล้วก็ในเรื่องของจิตหัวใจทำได้ดีนะครับส่วนในมุมที่แบบอาจจะเป็นดูแบบมันเป็นข้อเสียอาจจะมองมาแล้วแบบ มันค่อนข้างจะใช้คำว่า เป็นเรื่องที่เราพูดคุยกันมาก็คือเรื่องบอลแรกแต่อย่าลืมนะครับว่า บอลแรกจากบอลเสิร์ฟเนี่ย เสิร์ฟแรงมากสำหรับญี่ปุ่นนะครับรวมถึงบอลตีเนี่ยดังนั้นมันก็จะเป็นปัญหาแน่นอนแต่ที่ผ่านมาเราทำได้ดีหมดนะครับ อย่างที่2แหมมันก็ในเรื่องตีไม่ตายตีไม่ตายก็กลับกันก็ต้องไป มุมในมุมของฟากฝั่งญี่ปุ่นไง ตีเท่าไหร่ขุดได้ตีเท่าไหร่ขุดได้อันนี้มันคือปัญหาที่เราแก้ไม่ได้มันเป็นปัจจัยภายนอกที่มันไม่ได้เกิดจากทีมเรานะครับดังนั้นก็ต้องเข้าใจน้องๆตรงนี้ด้วยว่าก็พยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับเพื่อนๆก็น่าจะเห็นตรงกันนะครับไม่ต้องว่าอะไรน้องเลยดังนั้นเนี่ยก็ให้กำลังใจและกันผมจริงๆที่มาคุยเนี่ยอยากจะคุยในมุมที่แบบทุกอย่างผมว่ามันดู perfect นะเล่นได้ดีเล่นได้ทุกอย่างแต่ว่าปัจจัยมันคือคู่แข่งที่เขาดีกว่า มีความสัมพันธ์ในทีมหรือการเล่นที่มันแน่นอนกว่าแล้วเหมือนญี่ปุ่นเขาไล่ระดับเหมือนเราอะไล่ระดับตั้งแต่อียิปต์มาสวีเดนเนเธอร์แลนด์มันดีขึ้นเรื่อยๆญี่ปุ่นเนี่ยในเกมในรอบแบ่งกลุ่มเขาก็ไล่ระดับมาเรื่อยๆนะครับค่อยๆเอาชนะแคเมรูนชนะฝั่งของยูเครนมาไปเจอเซอร์เบียที่ไม่วันที่ไม่มีบอสมันก็กำลังขยับดีขึ้นดีขึ้นนะครับอย่างนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับญี่ปุ่นแล้วกันส่วนสาวไทยเองรายการต่อไปก็คือซีเกมแต่ก็ต้องย้ำก่อนนะครับว่าณตรงนี้นะครับเรายังอาจไม่สามารถสรุปตัวผู้เล่นได้เพราะว่า หลังจากนี้ตัวผู้เล่นหลายๆคนจะต้องออกไปเล่นนะครับในระดับของ การแข่งอาชีพปิยนุชเองพรพันธ์เองต้องไปอเมริกาจะกลับมาได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันจะมีในสัญญาหรือเปล่าแต่ว่าถ้าอยากจะพัฒนาจริงๆซีเกมอาจจะต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่นใช้บางคนที่ พอจะเรียกกลับมาได้เล่นกลับมาได้อันนี้ก็ในมุมผมแล้วกันนะครับแต่ว่าแน่นอนมาพูดถึงตรงนี้ก็อยากจะฟัง ในมุมของโค้ชอ๊อดหน่อยแล้วกันว่าเอ๊ะ แกมองยังไงหลังเกมนี้และแนวทางการจะวางการแข่งขันในการแข่งขันซีเกมและการพัฒนาทีมมีมุมมองอย่างไรหลังเกมนี้ ไปฟังโค้ชอ๊อดกันหน่อยดีกว่าครับ
นะครับแล้วก็เป็นเกมที่เล่นยากนะก็ จะเห็นได้ว่าทีมญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นทีมที่มีมาตรฐานที่ดีแล้วมีการเตรียมตัวที่ดีรูปแบบการเล่นรูปเกมการเล่นเนี่ยก็ จะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าในรายละเอียดในการเล่นเนี่ยในช่วงท้ายๆเกมเนี่ยเรายังทำได้ไม่ดีที่ควรนะครับเราก็เล่น error กันเองเล่นเสียกันเองซึ่งทุกคนก็ตั้งใจนะมันไม่มีใครอยากเสียแต่ก็ชื่นชมนักกีฬาทุกคนสำหรับการเตรียมตัวความทุ่มเทนะครับทุกคนก็ได้พยายามเต็มที่แล้วก็ได้เห็นว่านี่ก็คือศักยภาพและก็ขีดความสามารถของนักกีฬาซึ่งบางคนอาจจะคิดว่าตัวเองน่าจะทำได้ดีกว่านี้แต่ว่าถึงเวลามันเล่นจริงๆเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ก็คงจะต้องทำการฝึกซ้อมแล้วก็พัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ในหลายๆคนในหลายตำแหน่งนะครับแล้วก็ ก็ต้องขอบคุณทีมสตาฟโค้ชด้วยนะครับแล้วก็นักกีฬาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะทำงานอย่างทุ่มเทอย่างเต็มที่แล้วนะผมคิดว่า ในเกมการวันนี้การแข่งขันวันนี้มันมีความหมายกับพวกเรา ในหลายๆคนนะครับซึ่งก็มีประโยชน์มากๆได้เห็นข้อดีแล้วก็ได้เห็นข้อผิดพลาดที่เราจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับก็คิดว่าในการแข่งขันในระดับ World Class ปีนี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ากับพวกเราทุกคนนะเราคิดว่ายังมีพื้นที่ยังมีสเปซในการที่จะพัฒนาแต่ว่าก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งในการที่จะพัฒนาทุกคนหลังจากแข่งชิงแชมป์โลกนี้แล้วก็ต้องดูว่าใครบ้างที่จะต้องไปเล่นอาชีพเพราะว่า จะเหลือใครบ้างที่จะต้องฝึกซ้อมที่นี่นะครับผมคิดว่าในอนาคตอันใกล้ที่จะแข่งซีเกมเราก็คงจะต้องเตรียมตัวของเราให้ดีที่สุดนะครับ
อ่ะก็ต้องเต็มตัวที่สุดนะครับโค้ชอ๊อดบอกแล้วว่าตัวอาจจะไม่ครบอันนี้ยืนยันนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปการเล่นอาชีพบางคนมีสัญญาที่จะต้องเล่นยาวบางคนมีสัญญาที่สามารถเซ็นกับสมาคมและกลับมาได้อันนี้ก็ต้องยอมรับเป็นข้อๆไปก่อนนะครับย้ำว่าเป็นข้อๆไปก่อนนะครับทีนี้ผมอยากให้ไปพูดคุยกับอีกหนึ่งคนแล้วกันที่ต้องบอกว่าถูกสบประมาทมาตลอดว่าก่อนหน้านี้เหมาะสมจะติดหรือไม่ก่อนหน้านี้ฟอร์มดีหรือเปล่านะครับนั่นก็คือน้องออมสิน จจิปพรจันทวิสูตรนะครับที่พิสูจน์ตัวเองในรายการนี้เนี่ยได้อย่างเต็มภาคภูมินะครับเธอทำไป41แต้มและมีแต้มจบสำคัญสำคัญให้กับทีมเยอะมากๆและล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวมีโอกาสจะได้ออกไปเล่นในต่างประเทศแบบเต็มตัวเรียกว่าแจ้งเกิดตั้งแต่ไล่มาตั้ง VNL จนถึงชิงแชมป์โลกนะครับไปฟังความรู้สึกของน้องออมหน่อยกับ สิ่งต่างๆที่มันผ่านมาแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเธอณตอนนี้ครับ
รู้สึกค่อนข้างเสียดายค่ะ แล้วก็คือเรารู้ว่าทุกคนเต็มที่กับมันมากๆ จนมันทำให้การเล่นในแต่ละ skill เนี่ยมันรู้สึกแบบว่าไปแบบไม่สุดค่ะ แต่เข้าใจว่าทุกคน เต็มที่กับมันมากๆค่ะ เพราะว่าเราก็อยากเข้าไปในรอบ 8 ทีมค่ะเราก็อยากได้กำไรเพราะว่าเป้าหมายของเราเราทำมาแล้วค่ะเราถ้าเกิดวันนี้ได้ก็จะดีใจแบบที่สุดค่ะ แต่ก็รู้ว่าทุกคนช่วยกันแล้วก็ทุ่มเทกับมันมากๆ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราสู้กันต่อค่ะ อย่างแรกก็อยากขอบคุณสตาฟแล้วก็โค้ชอ๊อดนะคะ ที่ให้โอกาสหนูได้กลับมาพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็หนูก็ทำให้ทุกๆคนเห็นว่า สิ่งที่เขาเลือกมันไม่ผิดไป แล้วก็อยากขอบคุณเพื่อนร่วมทีมค่ะ ที่คอยผลักดันแล้วก็ให้กำลังใจ มาก ๆ เลย มันก็เลยทำให้หนูมีแรงฮึดมีแรงต่อสู้มีแรงที่จะ support เพื่อนๆในทีมค่ะ รู้สึกขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะ แฟนๆก็ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งน้อยใจหนูแต่หนูอาจจะพูดไม่หมดก็คือ มันมีข้อความมากมายที่หนูไม่สามารถที่จะเปิดอ่านได้ แต่ก็รับรู้ว่าพี่ๆทุกคนให้กำลังใจหนูมาหนูก็อยากขอบคุณนะคะ ที่คอย support ความรู้สึกของตัวหนูส่วนตัวแล้วก็ในสนามด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆจริง ๆ ค่ะ แล้วก็หนูก็อยากพัฒนาตัวเองเหมือนอย่างที่เคยให้สัมภาษณ์ไปว่าจะรักษาโอกาสที่ได้มาให้ดีที่สุดค่ะ ฝากพี่ๆเป็นกำลังใจให้กับหนูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
อ่ะนั่นคือความรู้สึกของออมนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องละกันปีนี้จะออกไปโลดแล่นในต่างประเทศเป็นครั้งที่2หลังจากก่อนหน้านี้เคยเล่นที่เวียดนามมาก่อนนะครับก็ เอาเป็นว่า น้องรู้แล้วว่าตัวเองจะไปไหนเดี๋ยวรอน้องเปิดละกันถามว่าผมรู้ไหมรู้ประมาณนึงแต่ว่าขอให้มันเป็น Official ก่อนละกันไม่อยากจะออกมาเป็นข่าว gossip ไม่ชัวร์ไม่อะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ยืนยันว่าน้องได้ไปเล่นต่างประเทศแน่นอนนะครับไปต่อหนึ่งคนที่เรียกว่าเป็น the แบกของทีมสำหรับปีนี้จริงๆเป็น top scorer ของทีมเกือบทุก week เกือบทุกนัดนะครับนั่นก็คือน้องบีมพิมพิชญา ก๊กรัมย์ที่ก็อาจจะมีอาการตึงในเกมเจอกับญี่ปุ่นแล้วก็อาจจะลงเล่นไม่เต็มที่แต่ว่าในรายการนี้เนี่ยเธอซัดไป73แต้มนะครับแล้วน้องบีมเนี่ยอยากรู้ไหมว่าเธอพอใจกับผลงานของตัวเองแค่ไหนครับไปฟังความรู้สึกกันเลยครับ
ทีมเรา ถือว่าค่อนข้างดีนะคะ หลังจากที่แมตช์ VNL ที่เราเล่น ยังไม่ค่อยเสถียรแล้วก็ไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ในเรื่องของเกมรับแล้วก็เกมรุกอย่างเงี้ยค่ะยังมีผิดพลาดบ้าง แต่ว่าในชิงแชมป์โลกพวกเราก็ เล่นได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็ ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมนะคะที่สู้กันมาขนาดนี้คือมันไม่ได้ง่ายเลยที่จะแข่งกับทีมระดับโลก แล้วก็มีผู้เล่นที่ดีๆ ขนาดนี้ค่ะหนูก็ขอบคุณเพื่อนร่วมทีมแล้วก็สตาฟด้วยค่ะที่ช่วยกันทำงานหนัก หนูก็พอใจกับมาตรฐานperformance ของตัวเองนะคะ ถือว่าช่วยทีมค่อนข้างได้ดีมากๆค่ะ แต่ก็ยังมีบางจุดที่ยังต้องแก้ไขอยู่ค่ะ แต่ก็ ถือว่า พอใจในตัวเองค่ะ แล้วก็ ดีใจมากค่ะที่สามารถช่วยทีมได้ขนาดนี้ค่ะ ฝากถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ ที่มาเชียร์เราวันนี้แล้วก็ทางหน้าจอนะคะ แล้วก็อย่าลืมเชียร์เรา ในแมตช์หน้านะคะ เราก็จะมีการแข่งขันซีเกมในปลายปีนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องบีมยิ้มน่ารักน่ารักแบบนี้บ๊ายบายแบบนี้หวังว่าแฟนๆจะ support เธอเหมือนกันนะครับอ่ะนะครับนั่นคือหนึ่ง the แบกนะครับแต่อีกหนึ่งคนที่ผมอยากให้ไปพูดคุยฟังความรู้สึกในมุมของผมแล้วผมก็มองว่าเป็นหนึ่งคนที่กำลังพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ น่าจะต้องเป็นกำลังหลักในอนาคตเลยก็คือทางด้านของนุกนิกณัฐิชาใจแสนนะครับตัวเซตเตอร์ของเราที่ผมว่าจริงๆนุกนิกอะเซตได้ดีนะประสบการณ์เจอกับญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าด้วยความที่เธอไปเล่น PFU Blue Cat เนี่ยเจอพวกนี้หน้าแบบนี้มาบ่อยนะครับแล้วก็มีแต้มด้วยนะครับเกมเมื่อวานเจอญี่ปุ่นก็มีไปแต้มเหมือนกันนะครับมีแต้มไป2แต้มนะครับจากการหลอกบอลส่งบอล2แล้วก็ตามนะครับก็ อยากจะให้ฟังความรู้สึกนุกนิกเหมือนกันว่านุกนิกเนี่ยมี feel ยังไงกับเกมนี้แล้วอาจจะมองเรื่องอนาคตอย่างไรบ้างนะครับใครเป็น FC นุกนิกที่เคยถามผมก็ลองไปฟังดูครับ
วันนี้รู้สึกสนุกมากค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้รับโอกาสจากโค้ชค่ะ ก็พอได้รับโอกาสแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากเล่นให้มันเต็มที่อยากโชว์ศักยภาพของเรา ตามที่เราซ้อมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่ได้เล่นในเกมวันนี้ค่ะ ก็ซีเกมก็จริง ๆ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของโค้ชค่ะ แต่ว่าหนูก็จะ พยายามฝึกซ้อมแล้วก็ทำหน้าที่ของหนูให้ดีที่สุด จะพยายามพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็เพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้โค้ชค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะนุกนิกสัญญาแล้วนะว่าจะพัฒนาให้ดีที่สุดนะครับเพื่อจะเป็นตัวเลือกให้โค้ชก็ดีครับมีตัวเลือกเยอะๆแบบนี้ชอบเลยนะฮะอ่ะวันนี้ก็สรุปในเรื่องของหลังเกมแบบนี้ละกันเพราะผมยอมรับแล้วก็พูดตามตรงว่าน้องสู้สุดฝีมือแล้ว จริงๆนะครับแต่ว่าการแข่งขันครั้งนี้ยังไม่จบนะเพื่อนๆสามารถติดตามการแข่งขันนะครับสำหรับการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกได้กันต่อเนื่องนะจ๊ะ ทาง PPTV HD ช่อง 36 นะครับซึ่งผมก็จะบรรยาย ทุกๆเกมนะครับอยู่แล้วในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับนี่รอบ 16 ทีมไปก่อนแล้วกันผมจะบรรยายคู่ 2 ทุ่มครึ่งทุกวันนะครับยังไงก็ติดตามกันได้ฝากขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่ติดตามต้องพัทนีนะครับก็อย่าลืมสนับสนุนกันมานะครับได้ทุกช่องทางจะเป็น Super Thanks หรือว่าจะเป็นในช่องทางต่างๆนะครับหรือว่าจะเรียกว่า สนับสนุนผลิตภัณฑ์นะครับอย่างทางด้านของดีแคปซูลใครนอนหลับไม่สนิทเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับผ่านทางช่องทางของต้องพัทนีเนี่ยก็ได้ราคาพิเศษนอกจากสนับสนุน สินค้าแล้วก็จะได้สนับสนุนช่องไปด้วยเราก็จะมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆด้วยยังไงขอบคุณมากๆเดี๋ยวผมทิ้ง รายละเอียดไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามทุกคนนะครับลาไปก่อนเดี๋ยวจะติดตามการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกเรื่อยๆไม่เฉพาะไทยเราจะติดตามกันไปเรื่อยๆว่ามีประเด็นไหนน่าสนใจแล้วเจอกันครับ